สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมhinoตัวใหม่ พวกท่านน่าจะได้เห็นเป็นเจ้าแรกๆนะครับผม นี่ครับซีรีส์เก้าร้อยนะครับนำเข้าจากประเทศพม่านะครับกันชนยังสวยครับ หัวนี่ยังสวยหัวนี่ทำมาจากอ่าไทเทเนียมนะครับอ่าไทเทเนียมครับของนี่นำเข้าทั้งหมดเลยนะครับนำเข้าทั้งหมดนะครับ เครื่องนี่มาจากประเทศพม่าเหมือนกันนะครับแปดสูบครับผมสิบหกวาล์วครับสามหมื่นสามพันแรงม้ากองนี่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับได้จากญี่ปุ่นครับแท้ญี่ปุ่นเดิมๆเลยนะครับมาเลยครับมาใส่ครับกระบะนี่ อ่าอู่ดังที่สุดในประเทศไทยครับผมที่ต่อมาให้ครับเฟืองท้ายที่ผมได้มาจากอ่าผมใช้เฟืองรถรถถังครับผมพอผมซีกับวลาดิเมียร์ปูตินครับเขาส่งมาให้ครับนี่ดูรวมๆแล้วแม่งโคตรแรงครับผมบอกไว้ได้เลยครับ ไปทุกแปลง ไม่มีการจมแน่นอนคันนี้แรงแรงจริงก็ของนำเข้าหมด ลงเหล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเหล็กนี่ซื้อมานี่ อะไรจากเครื่องบินน่ะอะไรจากเครื่องบินทั้งนั้นดูกระบะได้ต่อไว้ยังเลี่ยมนี่ไม่ง่ายไม่อยากจะคุยยางนี่ไม่ต้องกลัวเลยยางนี่สั่งหล่อมาจากอันนี้เลยสหรัฐอเมริกาส่งมาให้เนี่ยใช้ยางเมืองนอกเมืองไทยไม่ใช้กระเลนนี่เป็นไงดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินฮะ